ถามมาดีกว่าว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติทำไมไม่ได้เป็นนะครับ ก็ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติหรือบิ๊กเต่าเนี่ยเป็นรองผู้บัญชาการ นับถึงวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะได้สองปี ครบตามหลักเกณฑ์ตามพรบตำรวจแห่งชาติและกฎกตลกฎการแต่งตั้งของตำรวจเนี่ยบังคับเขาไว้ว่า สองปีมีสิทธิ์จะเลื่อนขึ้นไปได้ สมัยก่อนเนี่ย หกเดือนแม่งก็เลื่อนขึ้นเป็นผู้บัญชาการนะ นะครับสมัยอะไรอะ สมัยบิ๊กต่อนะครับ สมัยบิ๊กต่อนะครับสมัยบิ๊กต่อสมัยบิ๊กโจ๊กนี่ปีหนึ่งก็ขึ้นเป็นผู้บัญชาการได้นะครับ มันอยู่ที่ จังหวะชีวิต ปีก่อน เขาไม่ให้คนที่ครบหลักเกณฑ์สองปีได้ขึ้น นะครับ แต่ก็มีคนสองปีได้ขึ้นคือต้องเส้นเทวดาครับ มีตั๋ว ใหญ่ลงมาเลยนะครับ ก็มีแหวกเข้าไปได้ขึ้น แต่ถ้าลูกตาสีตาสา นะครับ เขาบอกว่าเพิ่งครบเนี่ยไม่ให้ขึ้น ต้องบวกหนึ่ง คือเป็นรองผู้บัญชาการสองปีไม่ให้ ต้องบวกหนึ่งเป็นสามปี <laughs> พอปีนี้ ชักกระไดหนีอีกแล้ว